สวัสดีครับอ่ะวันนี้อยู่กับช่องโก๋ไก๋ สไลลื่นอีกแล้วนะครับ พามาเที่ยวอีกแล้ววันนี้ นี่ข้างหลังเราเลยนะครับ คาเฟ่เครื่องบินนะครับ ต้องบอกเลยว่าโคตรใหญ่นะครับวันนี้
กูยังไม่ได้สวัสดีเลย
กูยังไม่ได้สวัสดีเลย
เห็นใจกันหน่อย ฉันคอยเธออยู่ คิดดูยิ่งเศร้า
ใส่แล้วอ่ะไม่เป็นไรนี่แหละ <laughs> อย่างเงี้ยถูกแล้ว
อ่าอ่าโอเคได้อยู่
อ่ะบรรยายเลย
อ่า
ห้าสี่ไม่เอาวันนี้วันนี้มีแขกรับเชิญไหมกัน
แล้วก็ มีแขกรับเชิญด้วยวันนี้เป็นอ่าคีนูคนเดิมนะครับ
เออ อ๋อ
อ่าเดี๋ยวพบกับแขกรับเชิญเราอีกหน่อย
ถ้าใครถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยต้องต้องจำได้ว่า
ห้าสี่สามสองเออ
<laughs> เออคนนี้เลย
อันนั้น signature เขาอ่า
signature
วันนี้เขามาด้วยอ่าเดี๋ยวพบกับเขาเลยดีกว่าดีครับอ่าเชิญครับสวัสดีครับคุณคีนูครับ
มาไหม เชิญครับ เออสวัสดีครับแหม
อ่า
เป็นไงบ้างหายไปหลายคลิป
ก็ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับกระแสตอบรับในทางที่ดีนะฮะ
เออแฟนคลับแฟนคลับเรียกร้องมาเยอะ
แฟนคลับเรียกร้องว่าให้ให้คีนูกลับมาอีกสักคลิปหนึ่งอะไรอย่างนี้
เออ เอ
เออ
อ
วันนี้ก็เลยจัดเต็มนะครับพามานี่เลยที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ฮะ
คาเฟ่ที่เนี่ยชื่ออะไร
เออ
โบอิ้งอะไร
โบยอะมีโบอิงเลยเหรอไม่รู้เลยอันนี้
เจ็ดสี่เจ็ด
ก็ที่นี่เราอยู่กับอ่าร้านคาเฟ่ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด Cafe นะครับอ่าเขาบอกว่าที่เนี่ยอ่าเครื่องบินเนี่ยใหญ่ไม่ใช่เครื่องบินก็คือคาเฟ่แนวเครื่องบินเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลกเออ
Okay.
อืม
โอเคมาอย่างนี้เลยใช่ใช่
อย่างนี้เลยใช่ไหมเขียนอย่างนี้เลย
ลำมันใหญ่
ลำมันใหญ่แล้วแล้วของคีนูนี่ลำใหญ่ไหมครับ
Okay.
ส่วนใหญ่ครับของผมจะอยู่ที่ประมาณโคนๆครับผมประมาณนั้น
อ่าเดี๋ยว
หมายถึงไอติมแหละหมายถึงไอติม
โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆ
ชอบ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  โอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันกันแล้วกัน
เออ
โอเคไป
ครับ
ตาย
อ่า
อันนี้ระหว่างรอขึ้นขึ้นเครื่องบินนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที
อืม
เรามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนได้เลย
อันนี้เดี๋ยวขอเล่าประวัตินี้ก่อน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด
อ่า
อ่ะ
อันนี้ทุนสร้างกว่าห้าสิบล้านบาท
ห้าสิบล้านเองเหรอ
ห้าสิบล้านไม่เองดิเยอะนะ
เหรอ
ห้าสิบล้านบาท
เครื่องบินนะ
ใช่
อ่ะแล้วยังไงต่อ
ส่วนอันนี้คือเสี่ยนู
อืม
เซโน
เสี่ยนูสี่สิบล้านมูลค่าทรัพย์สินเดือนนี้ที่จะออก
คือ สิบล้าน
สี่สิบล้านมูลค่าทรัพย์สินยี่สิบล้าน
อืม
รวยจริงๆ
รวยรวยเกือบเท่า
เออ
ที่เนี่ยเอกร้านคาเฟ่อะ
ขอบคุณครับอืม
แค่นี้
แค่นี้แหละผมไม่ต้องการอะไรอะผมอ่ะ
อ่าพูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวกันต่อ
อ่าครับผม
รสชาติจันจันคิดว่ารสชาติของก๋วยเตี๋ยวนี้จะอร่อยไหมวันนี้คาดการณ์
ต้องรอดูเพราะว่าที่นี่เขาไม่ใส่ผงชูรสเออู
อ๋อรอด ไม่ใส่ผงชูรสด้วยปกติเวลาเราไปกินที่ไหนนี่ใส่สามสี่ช้อนเลยนะ
อืม โอ้ยดี
นัวนัว ไม่รู้กินก๋วยเตี๋ยวหรือกิน
โรยเลย
เออเออ
ผงชูรส
อ๋อมันเลยเป็นอย่างนี้ไง อ๋อพี่พี่ชอบกินผงชูรสเยอะไงพี่พี่พี่เขาชอบชอบอาหาร
ชอบ
ชอบ
รสจัดอะไรอย่างงี้ไง
อย่าชงไปเลย
ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้บูลลี่
เอ อ
เออมันต้องมีสคริปต์แล้ว
ปกติเนี่ยปกติร้านอื่นเขาจะมีแค่โต๊ะแต่ว่าร้านเนี้ยก็คือจะเป็นอ่า
บาร์ใช่ไหม
เป็นบาร์นั่งแล้วก็หย่อนขาลงไปได้
อื
อ่าแต่แต่จริงๆพี่ไม่ค่อยชอบนะอย่างเงี้ยพี่ชอบหย่อนหัว
ม อ๋อ ชอบหย่อนหัวลงไป
ใช่เวลาเวลากินก๋วยเตี๋ยวก็คือหย่อนหัว
อ๋อมันไม่เห็นภาพประดิษฐ์นะลองทำให้ดูหน่อยลองทำให้ดูหน่อยมันไม่เห็น
นี่เนี่ยก็คือเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือหย่อนหย่อนหัว
มันไม่เห็นภาพเพราะพี่ทำอย่างนี้มันก็ไม่รู้เรื่องคนดู
เอาขาขึ้นมาพาดแล้วหัวลง
มันยังไม่เห็นภาพไงไปทำให้ดูหน่อย
ไม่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 
เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้เรามารีวิวเครื่องบินหรือรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยว
อ่า
เท่าเดิม
แสดงว่าหัวไม่ร้อน อ่าเกมเคยมีบางเกมไม่พอเราเราเล่น
มี
เล่นเล่นที่มือแต่กลับร้อนที่หัว
เออเอาวีเอาวี
เออมีเอ้ยหลายเกม
ไป
นี่
ไปละ
โอเคไปเชิญ
ไป เด็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้
เฮ้ยสำหรับใครที่แบบ อยากจะไปเที่ยวแล้วไม่เคยขึ้นเครื่องบินก็มาขึ้นที่นี่ได้โอเค
อ่า
ลองดูว่าเอ้ยมันเป็นแบบไหนวะเครื่องบิน่
อา
ใช่ไหม
คือแต่ว่าน่าจะดูดีกว่าที่แบบเราเคยเห็นนะคนทั่วไปที่เคยนั่งแบบเรา
ใช่
สวัสดีครับ
เออ
เชิญข้างในได้เลยครับพี่ลูกลูกค้านั่งที่เท่าไหร่ครับ
เอ อ ฮะ
นั่งที่ที่เท่าไหร่ครับ
ไปมา
เฮ้ นี่ไง
สวย
ตอนนี้เราอยู่ในเครื่องบินแล้ว
มีแอร์นะที่เนี่ย
มีแอร์หมายถึงแอร์โฮสเตส
ฮะกูต้องช็อตให้มึงไหมเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ข้างบนเนี่ยเขามีแอร์ให้นะ
อ๋อมีแอร์
มีแอร์อากาศก็เลยจะเย็นสบาย คือถ้าคอยมานั่งทำงานทำอะไรเงี้ยแต่ว่าจำกัดคนละ
อืม หนึ่งชั่วโมง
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 แล้วมาบอกสองชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่ออะไร
หลอกหลอก จำกัดคนละเท่าไหร่คนละเท่าไหร่
ได้
คนละอ่ะ
คนละหนึ่งชั่วโมง
คนละหนึ่งชั่วโมงครับผม
ใช่แล้วอันนี้ถ้าเกิดเรามามาห้ามาห้าชั่วโมงได้ไหมรวมกันอ่ะก็คนละหนึ่งไง
ได้ก็คนละหนึ่งอ่าก็เป็นห้าชั่วโมง
ก็คนละหนึ่งไงก็คนละหนึ่งไงก็ได้
เป็นห้าชั่วโมงแล้วนั่ง
ไงเท่ากับว่าเรา
ก็วันนี้เราเรามาห้าคนก็นั่งได้ห้าห้า
ได้หนึ่ง ห้า
ห้า
ชั่วโมง
ชั่วโมงถูกไหมถูกไหม
ชั่วโมง ใช่ที่ไหน คุ้มเลยนะนั่น
รสชาติกาแฟเป็นไงที่นี่ฟังนะ
อันนี้ดีกว่า
ดีกว่าอเมซอน
ดีกว่า
ได้ถ่ายรูปดีกว่าดิ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงรสชาติกาแฟ
รสชาติกาแฟมึงกินโอวัลตินปั่น
ก็เขาให้สั่งกาแฟไงแต่ผมเป็นคนไม่กินกาแฟ
อันนี้ของมึงอะไรเนี่ยของมึงอะไร
ผมเป็นโกโก้ปั่น
อ๋ออร่อยไหม
อันนี้โกโก้เป็นไงรสชาติอร่อยนะนูบอกว่าดีกว่าอเมซอนอ่ะ
รส รสอ่าดีกว่า
ของซันของซันนี่คือ
ของผมอเมริกาโน่
เพียวๆเลยรสชาติเป็นไง
เพียวๆเลยขมเหมือนเดิม
โค ไม่แล้วเทียบกับที่อื่นมันมันยังไง
แต่ลื่นๆกว่ามันคือขมเหมือนกันก็จริงแต่มันจะมีแบบ
อ๋อเลื่อนกว่า
เขาเรียกว่าขมด้านขมนุ่มขมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่
อ๋อ
อ๋อ
เนี้ยขมจะนุ่มๆหน่อยกินง่ายอ่ะอย่างไม่กินกาแฟน่าจะกินได้นะ
อ๋อ ส่วน
อืม
ลองป่ะ
ได้เหรอ
อ่าลองลองดู อืม
เออ
เป็นไง
ส่วนของพี่ก็คือจะเป็นอัน
จริงๆยังโอ้ยยังไม่จบเลย
อ่ายัง
จะบอกจริงๆมันก็จะบอกไงเดี๋ยวเหมือนเป็นกะคือเราเคยกินแบบกาแฟ คืออะไร
มันขมใช่ไหม
คือเรากินกาแฟที่แบบเข้มข้นเคยกินเข้มข้นมาซึ่งไอ้กาแฟพวกนั้นมันจะใส่ใส่นมแบบเยอะมากแต่นี่คือจะเหมือนเป็นกาแฟผสมน้ำเปล่าประมาณนั้น
อ๋อกาแฟเพียว เออเออกาแฟเออใช่ใช่
เป็นไงกินได้ไหมถ้าเป็นนูกินได้ไหมเงี้ย
อารมณ์ประมาณนั้น ก็ยังกินไม่ได้อยู่ดี
อ๋ออ่ะถัดมาที่พี่
สวัสดีอะ
อันนี้คาปูชิเต้
คาปูชิเต้
คาปูเอ้ยเอ้ยใจเย็นคาปูชิโน่
อ๋อนี่ก็จะไม่แก้
เออ
เดี๋ยวมันจะมันจะเยอะมันจะโยงกันยังไงวะเนี่ย
ให้กู รสชาติที่พี่กินเนี่ย
เป็นไง
มันก็มันเข้มกว่าที่อื่น
เหมือนคาปูชิโน่เลยไหม
คือมันนุ่มมันนุ่มเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
เหมือนคาเฟ่อะไรที่ไปเราตรงนู้นนะคล้ายๆกัน
คาเฟ่อ่าไอคลิปก่อนอะเหรอ
ออม
ทุ่งนา
ไอมีนาไอมานา
เออ เออคล้ายๆกันคล้ายๆกันรสชาติใกล้เคียง
อ๋อคล้ายๆกันใช่ไหม
มันจะมีค่าเข้าอ่ะใช่ไหมค่าบัตรเนี่ยเราก็เอาค่าตั๋วนี่แหละมาแลกอ่ากาแฟได้คนละแก้ว
อ๋อก็เหมือนไม่มีค่าเข้าแหละก็คือมากินกาแฟนั่งชิลได้ถ่ายรูป
อืม ใช่
ใช่
ประมาณนี้
แต่อย่างน้อยก็เหมือนเป็นค่าผ่านทางเฉยๆแล้วก็เอาค่านี้มาแลกเป็นกาแฟเท่ากับว่านี่จริงๆแล้วเหมือนเราเข้าฟรีเลยล่ะเราแค่มาจ่ายค่ากาแฟ
ค่าผ่านทาง อ๋อเหมือนเราเข้าฟรีถ้างั้นก็ไม่ต้องพกตังค์มาก็ได้เพราะว่า
อ๋อ
ไม่ต้องพกตังค์มาก็ได้ครับผมแต่เขาไม่ให้เข้าหรอก
เข้าฟรี
แต่เขาไม่ให้เข้าหรอก
คุณต้องมีหลักประกันให้เขาก่อนสิว่าคุณจะต้องมาคุณขึ้นมาของเขาแล้วคุณก็ต้อง
ฮะ
ซื้อกาแฟหน่อย
มีเออต้องซื้อกาแฟให้หน่อยไม่ใช่มาเดินขึ้นมาปุ๊บมาถ่ายรูปเอาไปมันเขาจะได้อะไร
เออ
ไม่เดินขึ้นมาก็คือสั่งกาแฟเลย
จากสิ่งนี้ อ่า
เอ อ
เพราะว่าเรามีบัตรตั๋วฟรีอยู่แล้ว
จริงๆเขาบอกว่าที่เนี่ยที่จำกัดเวลาแค่ช่วงโควิดนะจริงๆก่อนหน้านี้ไม่มีจำกัดเวลา
อืม
อ๋
อ๋อจริงเหรอ
เออเพราะเมื่อกี้เขาเพิ่งเข้าไปอ่านในเพจมา
อ
อืม
เออ
อ๋อปกติไม่จำกัด
ที่จริง ที่จริงอ่ะพอมันมีโควิดเงี้ยเขาแบบว่าจำกัดเวลานิดนึงเออไม่ให้แบบว่ามานั่งนานอะไรเงี้ย
อ
อืม
อืม
อ๋อโอเค
ืมไม่จำกัดเวลา
ใช่
แสดงว่าถ้ากลับเข้าสู่สภาวะปกติก็อาจจะ
ก็อาจจะนั่งนั่งได้นานกว่านี้
อาจนั่งยาวๆได้เลย
นอนได้ไหมนอนได้ไหมนอนเลยนะอ๋อนอนได้
ได้ครับได้เลยได้เลย ก็ยาวยันเที่ยงคืนได้เลยครับผม ต้องการอะไรอย่างผมเนี่ย
ที่นี่เปิดกี่โมงเก้าโมง
อ่าดูก่อนดูก่อน
เปิดเก้าโมงถึงหกโมงเย็นครับผม
เอออ่านกันนะ ข้อมูลแน่นมาก
และอย่างหนึ่งเป็นที่ที่ไม่ไกลอีกแล้วอ่า
อืมเออ
ไม่ไม่ใช่แบบว่าใกล้กรุงเทพนะอันนี้อยู่ในกรุงเทพเลย
อยู่ในกรุงเทพ
อ่าอยู่
ในกรุงเทพเลยครับ
ลาดกระบัง
มันจะอยู่เลยตรงแยกที่จะไปสนามบินสุวรรณภูมิมานิดเดียวเองแค่นั้นเอง
ใช่
อ่าใช่ใช่เพราะเมื่อกี้เราก็ผ่านสนามบินมา
ใช่ครับผมไปทำไมก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้ขับอ้อม
ขับเลย
เหมือนอยากเหมือนอยากวนเที่ยวสนามบินก่อนอ่ะไหนๆก็มาแถวนี้แล้วขอบคุณมากที่พาผมมาเที่ยวได้เยอะขนาดนี้
เออวันนี้หนูต้องขอบคุณนะเพราะว่าพาหนูมาเที่ยวเออ
เที่ยวหลายๆอย่าง
ส่วนค่าใช้จ่ายนูก็ต้องออกเยอะหน่อยเออ
ต้องออกต้องออกเยอะกว่า
ระดับผมระดับผมนี่เรื่อง
ไม่ไม่
หนูสี่สิบ
ตังค์นี่
เก่งอยู่แล้ว
ล้านกลัวอะไรล่ะมากับหนูสี่สิบล้าน
ระดับผมเรื่องเงินนี่อย่าพูดถึง
อ่าไม่มี
ไม่มีเลยครับ อะไรครับเนี่ยนะฮะ
มันจะมีถ่ายเขาเรียกว่านะไปถ่าย ปีกมันอะ
ไปถ่ายตรงปีกได้
ใช่ถ่ายตรงปีกได้ปีกไก่
อ่าปีกไก่ครับผม
<laughs>
ซึ่ง
นี่อะไรนี่มุกอะไร
จริงๆจะบอกว่า
แล้วแล้วเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ที่จะเล่นอ่ะปีกปีกอะไร
อ๋อเดี๋ยวก่อนดิ
ปีกอะไร
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยเล่น
อ่าจะบอกว่าไอ้ปีกไอ้ปีกของตัวเครื่องบินเนี่ยมันจะมีสองฝั่งครับซึ่ง
เออ อ่าอ่า
เออถ้าฝั่งเดียวได้ไหม
ซึ่ง ฝั่งเดียวก็ได้ครับถ้าเกิดอยากจะยืนแค่ฝั่งเดียวก็ได้แต่จริงๆแล้วเขาจะมีให้สองฝั่ง
อ๋อ อ๋อมีแค่สองฝั่งเลย
ฝั่งแรกเนี่ยจะเป็นฝั่งแบบอ่าเขาจะแบ่งแบ่งเป็นระดับเลย
เออ
ระดับ beginner
อ่า beginner
กับระดับที่แบบว่า expert ระดับ real ก็จะมีแบบนี้ถ้าเป็นแบบ
เออ
beginner เนี่ยก็จะมีที่กั้นก็จะมีแบบเป็นแผงอะไรอย่างนี้เลยแต่ถ้าเป็นแบบ
เออ
real ครับผมเปิดไปปุ๊บคุณเจอปีกอย่างเดียวเลยไม่มีที่กั้นครับผม
มันเดินได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
น่าจะล่วงหล่นเลย
อ๋อร่วงเลย
ล่วงเลยครับผม
เดี๋ยวพี่ขำขำกับมุกมันหน่อยดิ
แค่บอกเฉยอะไรครับเนี่ย
อ๋อแค่บอกแค่บอก
ไม่กูงงกับมุกมึงอยู่เนี่ย
งงอะไร
อันนี้ก็คือ expert อันนั้นอันนั้นก็แค่
expert
novice
big big เนี่ย
อ๋อ beginner
อ๋อ beginner
อ๋อ beginner
ชมจบจากอะไร
ฮะ
อะไร
เอออ่านกันนะ เราพาไปดูปีกหน่อยไหมปีก
ได้เดี๋ยวเราไปดูปีกดีกว่า
โอ้อันนี้อันนี้ปีกยาวเลยนะนุ่นนุ่น
ใช่ผมบอกแล้วเนี่ยถ้าระดับ advance ต้องออกจากรั้วตรงนี้แล้วก็ไปยืนตรงนู้น
แสดงว่า
ใช่ใช่เพราะปกติเนี่ยมันจะมีทางเนี่ยเนี่ยเขาจะลอดลอดลอดตรงเนี้ยแล้วก็ไปไปไปถ่ายรูปตรงนู้นได้
เนี่ย อ่า อ่า
ได้ไหม
อ่าใช่
ไม่ไม่ค่อยดีพี่เดี๋ยวตก
<laughs> นี่ผมเห็นคลองที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ
นี่ถ้าเป็นที่ใต้นะไม่มีให้เหลือให้เห็นอย่างนี้หรอกครับ
ทำไมครับ
เรียบเลยครับคนเก็บไปกินเรียบ
เก็บอะไรผักตบ
เขาก็ผักตบไง
บ้าผักตบมันกินไม่ได้
ไม่ได้
อ้าวเหรอผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยอ๋อเหรอแล้วเขาแล้วเขาใครแล้วแล้วเห็นที่ใต้แบบใครเห็นผักตบปุ๊บเอาไปเก็บไปหมดเลย
ใครบ้าจะกินผักตบ โอ้ย ผักตบอ่ะเขาเก็บทิ้ง
เก็บทิ้ง
อ๋อเก็บทิ้ง
เพราะว่ามันขยายเร็วมันก็คือมันประเทศอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะเต็มคลองเลยเขาก็ยกทิ้งยก
เออ เออ เออ
อ๋อ
ให้มันแห้ง
คนใต้นี่ขยันใช่ไหม
ไม่ขยันหรอกไม่ค่อยมีใครเขาทำหรอกผักตบอ่ะ
อ๋อเพราะอ๋อเพราะผมเห็นรังสิตนี่คือแบบสองข้างสองข้างของคลองเลย
มันลื้อยากตกลงมานี่รายการผักตบชวา
อ๋อมันเลยยาก <laughs>
เอออ่านกัน
อะไรครับสำหรับช่องอ่าโก๋ไก๋สไลด์ลื่นนะฮะแหมเรียกถูกแล้วเรียกถูกแล้ววัน
ครับ
ครับนี่ไม่นี่มายี่ห้ออะไรเนี่ย
ก่อนยังเรียกผิดอยู่เลย <laughs> โอ้โหเลยก็พยายามจะเล่นเยอะเลย
ฮะอันนี้ไมโครเวฟ
ไมโครอะ
ไมโคร
<laughs> อะไรครับเนี่ย
อ่าวันนี้ยังไงครับวันนี้
วันนี้เราก็อิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจด้วยที่แบบว่า
เฮ้ยอิ่มใจเลยเหรอ่ะโอ้โห
อันนี้มาทำบุญเหรอ
เอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้นูปิดคลิปนะครับ
<laughs>
อ่า
อ่
เอา
ให้หนูปิดให้หนู
าให้นูฝาก
ให้ปิดคลิปด้วย
พูดปิดดีกว่าอ่ะ
ฝากช่องฝากช่องอะไรหน่อยไหม
ฝากช่อง
อ๋ออย่าลืมติดตามช่องโกไก๋สไลด์ลื่นด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด
เออ
Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับจะได้เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆจากทางโกไก่นะครับผม
อ่าอย่าลืม นี
เออ
อ่า
่
ไป
อ่า ไป
ไป
ไปดิ โอเคยังไง
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ้าวตายแล้ว
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือลุยสวนแน่ๆเลย
เออ
<laughs>
แต่ละมุกของหนู
เออนึกเลยอยากกินปลาช่อนทันที
ไม่แต่คนเต็มเลยนะร้านเนี้ย
อืมหมายถึงคนเต็มแหละ
มี อ่าคนเต็ม
โอเคอืม
แล้วถ้าคนไม่เต็ม
ถ้าคนไม่เต็มก็เป็นแบบผมแน่
เออ <laughs> เออโอเค
คืออะไรกันเนี่ย และแล้วก็ถึงคิวของเรา ผมมีเดวิดเบคแฮมเป็นแรงบันดาลใจครับ
อ๋อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณนะครับ
ใช่ครับผมตัวที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับตัวนี้ก็ขอขอบคุณ Adidas ครับที่สนับสนุนให้กับเรา
อ๋อไปซื้อซื้อที่ไหนมา
ซื้อที่ช็อป Adidas เลยครับของแฟชั่น
อ๋อนึกว่ากกท
<laughs> เออในระดับนี้ครับไม่มีคำว่ากกท
กกทย่อมาจากอะไรก๊อกก๊อกเที่ยว
อ่ะ จบเที่ยว
<laughs>
โอเคโอเค เอออะไรครับเนี่ย เล่นอะไรครับเนี่ย เออ
อ่า
ครับไมค์คุณอยู่นี่ครับ
อ๋อโทษโทษ
โอเค มา